กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะพี่ตั้มคะอาจารย์ขุนคะโอ้โหกำลังเข้าได้เข้าเข็มค่ะพี่ตั้ม
ครับผม ครับ กำลังน่าสนใจมากเลยครับต้องเรียนถาม
ใช่เราพูดคุยกันเรื่องผมทำสีอ่ะ
ครับ ต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ขุนต่อครับว่า แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะแนะนำนะครับ ให้ผู้ชมเนี่ยเขารักษาสีผมไปนานๆ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ขุนแนะนำยังไงบ้าง
อา
ครับ
เนื่องจากเรา เราอยากจะรักษาสีผมให้อยู่ได้นาน
ค่ะ
ๆ เราก็ต้องเข้าใจว่า
ครับ
เอ่อ เราควรจะเลือกใช้แชมพูที่ช่วยรักษาสีผม
อืม
อืม
คือ คือสามารถชำระ สะ ชำระล้างสิ่งสกปรกหรือความมันส่วนเกิน
อืม
ครับ
ค่ะ
ออกจากเส้นผมและหนังศีรษะได้อย่างสะอาดหมดจด
แต่ไม่เอาสีออกนะ
ใช่
อืม
ออก
จะจะต้องไม่ล้างสีออกมาก
ครับ
อื
อืม
เพื่อจะให้สีผมเนี่ยอยู่
ม
อยู่กับเส้นผมได้เป็นระยะเวลาได้นานกว่า
ครับ
ถามอาจารย์เพิ่มเติมว่าคำว่าระยะเวลาที่นานเนี่ยค่ะโดยปกติเราทำสีผมมาหนึ่งครั้ง
ครับ
เขาจะอยู่กับเรานานไหมอาจารย์
ขึ้นอยู่กับผมที่สภาพผมเดิม
ค่ะ
ครับ
ว่าสภาพผมเดิมเนี่ยแข็งแรงดีไหม
ครับ
แล้วก็ถูกฟอกสีผมเดิมออกไปได้มากขนาดไหน
อืม
ถ้าหากว่าถูกฟอกออกไปเยอะ
ค่ะ
สีผมจะอยู่ได้น้อยกว่า
อื
อ๋อ
ม
เหมือนคน
โอ้แต่ละคนมันไม่เท่ากัน
ไม่
ครับ
มันไม่มีตายตัว
เท่ากันเพราะ
มีระยะเวลา
เนาะ
ว่าการ
เฉลี่ยไหมครับอาจารย์ สักเท่าไหร่ถึงจะดูว่าเหมาะสมโดยปานกลาง
อย่างน้อยก็น่าจะสัก หนึ่ง เดือนขึ้นไป
หนึ่ง เดือนขึ้นไป
แต่สำหรับผมที่ถูก
เดือนหนึ่งขึ้นไป
bleaching หรือฟอกสีเนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
ครับ
อาทิตย์ ถ้าสระผมสัก
อ๋อ
อ้าว
สอง ครั้งก็เกือบหมดแล้วนะ
แล้วไปทำทำไมเนี่ย
อืม เนาะ ก็คืออยากสวยบางครั้งก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแหละ
อา ใช่
โอ้โหมันไม่สนุกเลยนะพี่ตั้มวิ่งเข้าร้านทำผมทุกสองอาทิตย์อ่ะ
ใช่ไหมครับ นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีการที่จะทำให้
อืม ครับ
ทำยังไงถึงจะให้ผม เอ่อ ที่จะต้องทำบ่อย
ครับ
ค่ะ
แล้วยังได้สีสวยอยู่ โดยที่ไม่ทำ
ครับ
มัน
อันตรายต่อหนังศีรษะ
มันจะยิ่งเสีย
ใช่
คือเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องผมเสียนะนี่เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องที่ว่าทำทีที่ทำทำบ่อยๆ
ครับ อืม
ถ้าหนังศีรษะเขาเขามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันใหญ่
ใช่ไหมผลในระยะยาว
เออมดว่ามันมันใหญ่กว่ากว่าผมเสียไหม
ใช่ ครับ
มากมากทีเดียว
อาจารย์
เพราะผมเสียมันมาจากหนังศีรษะด้วย
ครับ
เออ
ครับ เพราะว่ามันมาจากรากเลย
ครับ
ซึ่งมันจะฟื้นฟูได้ยากมาก
ค่ะ เขาแพ้กันไหมอาจารย์
ครับ
แพ้สิ
อืม
หรอ
ค่ะ คนที่ไม่ทราบ เอ่อ แม้แต่กระทั่งช่างเสริมสวยบางร้านเองเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ว่าควรจะปกป้องหนังศีรษะยังไง
เออนั่น
อืม
ไม่ใช่ว่าจะทำเพียงแค่ให้ได้สีที่อยากจะต้องการอย่างเดียว
น่ะสิ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาหนังศีรษะระบม
อื
อืม
อักเสบถึงกับ
ม
อืม
เป็นแผลเป็นหนองได้เลยทีเดียวนะคุณ
อืม ครับ
ตายแล้ว
มดคุณตั้ม
ครับ
เอาแล้วอย่างนี้มันจะรักษายังไงคะหมายความว่าเราจะดูแลยังไงอาจารย์
ครับ
ยังไม่ใช่การดูแล มันจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่ขั้นตอนของการทำสีเลย
อื
จะ
ม
อ๋อ
ต้องไม่เอาสารที่ใช้ฟอกสีผม
ครับ
หรือสีผมที่มีส่วนผสมของแอมโมเนียและไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เนี่ย
ครับ ครับ
อืม
ไปทาที่บริเวณหนังศีรษะ
โอ้สำคัญมาก
เออบางคนไม่รู้ว่าพี่ตั้ม
ถ้าคนไม่รู้นี่อันตรายเลยอืม
อืม ช่างช่าง ช่างเสริมสวยส่วนใหญ่ไม่นะยีถึงหนังศีรษะเพื่อให้ติดถึงโคน
ครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นั่นน่ะสิ
นั้นหนังศีรษะจะถูกทำร้ายอย่าง อย่าง อย่าง
ต่อเนื่องเลย ยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งต่อเนื่อง
อาจารย์พอฟังอย่างนี้ปุ๊บอะมันหมายความว่าเวลาเราจะทำสีผมเราต้องวิ่งไปร้านเสริมสวยเหรอคือมดเห็นบางคนก็ซื้อมาทำที่บ้านเองมัน
ฮะ
ให้คนทำให้
มัน มันจะเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ถ้ารู้วิธีการก็ใกล้เคียงเพียง
ครับ
ทำสีผมกับย้อมผมเหมือนกันไหมเดี๋ยวต้องถามความรู้ก่อน
แต่ว่า เหมือนกัน
เรียกว่าอะไรเหมือน
เออ
เป็นเป็นคำ
กัน
เพราะว่าเห็นบางบางทีเห็นคุณแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เดียวกัน
ครับ
เขาก็ซื้อยาย้อมผมมาย้อมที่บ้านนะ
เมื่อก่อนไงสมัยก่อนเขาเรียกย้อมผมใช่ไหมอาจารย์
อาครับอย่าย้อมผมดำสมัยก่อนมันมีสีดำอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวนี้เรียกทำสีผม ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋
ไง อ่าก็คือ
อ่า
อ
ย้อมผมดำ ก็คือทำสีผมเหมือนกันแต่ทำสีด
ครับ
อ๋อ
ำ แต่สีดำอยู่ทนนาน
อืมใช่
ยกเว้นโคน โคนผมขาวมันจะงอกขึ้นมามันถึงจะเห็น
ใช่เป็นสีเข้มไง
แต่สีผมดำที่อยู่
อืม
ที่อยู่ที่บริเวณระหว่างเส้นเนี่ย
ครับ
มันอยู่ได้นานกาลนานเทินมาก
อ่ะ
ครับ
<chuckles> ครับ
ฮะ ทีนี้เมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ
หนังศีรษะ
หนังศีรษะเทคนิคใน
ครับ
อืม
การแต้มสีผมคือจะต้องเว้นจากหนังศีรษะอย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยประมาณสักครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้วโอ้โหเพิ่งทราบนะ
อ้าวแล้วมันจะกลายเป็นตลกไหมอาจารย์มันจะมีสองสีอะสิ
อืม
ในกรณี ในกรณีของผมขาว
ครับ
ค่ะ
อาจจะเข้าไปได้ใกล้อีกนิดนึง
อืม
ครับ
อาจจะสักประมาณเซนหนึ่ง
ครับ
หรือครึ่งเซน
นี่เป็นเหตุผลที่ต้องมีคนทำให้นะเพราะว่าภาพที่เราทำเองมันจะไม่เห็นพี่
ใช่ครับ
ใช่
ตั้ม
เราไม่สามารถที่จะแต้มได้ใกล้ชิดโคนหนัง
เออ
ครับ
ศีรษะได้มากขนาดนั้น
ค่ะ
รวมทั้งทำบ่อยแค่ไหนด้วย
ในที่สุดเราก็จะยีมันไปเลย
ใช่
เราก็จะโมโหนะ
ไม่รู้จะทำยังไงละ
สังเกตเห็นไหมคุณมดคุณตั้ม
ครับ
คนที่โกรกผมเป็นประจำจะมีอาการเรื่องคันศีรษะเป็น
ค่ะ
นี่ไง
ประจำด้วยเช่นกัน
มันไปโดนเนอะพี่ตั้ม
เกิดจากการยีนี่แหละ
เกิดอาการระคายเคือง
ครับระคายเคือง
อืม
ใช่ แล้วมันก็จะ
อืม
คัน
ค่ะ
ครับ
ฮะ เพราะว่ามันเกิดอาการถลอกและอักเสบ
โอ้
อืม
มันก็จะมีเชื้อโรคและแบคทีเรียเข้าไปเจริญเติบโตอยู่ที่บริเวณตรงนั้นแล้วทำให้เกิดอาการคัน
โอ้ตาย ฟังแล้วน่ากลัวจังเลยอาจารย์
ครับ ครับ
น่ากลัว แต่คนทั่วๆไปไม่ทราบนะคุณมดจริงๆ
ใช่ไง
ใช่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ ฮะ ใช่
เอาละค่ะนอกเหนือจากคำถามของเราสองคนนะคะยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกค่ะพี่ตั้ม
ครับ
ครับ
อีกเยอะเลยครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่ส่งคำถามเข้ามานะเตรียมตัวฟังเตรียมตัวจดเลยนะคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับเชิญครับ
ท่านแรกค่ะถามว่าหนูทำสีผมเดือนละครั้ง
ฮะ
อ่ามาติดกันสามครั้งแล้วนะคะเพราะอยากให้สีผมออกแบบออกสีชัดๆเลย
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมของหนูแห้งเสียมาก
ครับ
ฮะ
อืม
มีวิธีการแก้ไขอย่างไร
อา
ครับ
ถ้าหากว่าจำเป็นต้องทำบ่อยๆ
ค่ะ
ไม่ทำไม่ได้
ค่ะอืม
แล้วก็ต้องคอยไปเติม สามารถที่จะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ในการทำสีผมที่ที่อาจจะเคยเป็นครีมโกรกสีผมโดยตรง
อ่า อืม
เปลี่ยนไปเป็นการเคลือบแว็กซ์สีแทน
อืม
อ๋อ
อ่าเพื่อให้สีผมยังคงสดใส และลดอาการระคายเคืองที่ไปทำร้ายหนังศีรษะกับ
ค่ะ
ครับ
เส้นผมได้น้อยลง
คือเคลือบแว็กซ์สีเนี่ยเขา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 เรียกว่าเขามีความต่างยังไงกับครีมครีมย้อมคะ
ครับ
อ่า
อาจารย์
สารที่เข้าไป ไปล้างหรือทำลายเกล็ดผมหรือหรือสารอาหารที่อยู่ในผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันจะลดลง
อืม
และเพิ่ม
อืม
เพิ่มสารที่ช่วยบำรุงเส้นผมมากขึ้นแต่เรา
อืม
อืม
ก็ช่วยความเรื่องประกายสีและความเงางามด้วย
เงาอ่ะ
ครับ
แต่มันไม่ มันไม่ทนนานเหมือนการโกรกสีผมเท่านั้น
อ๋
เป็นเรื่อง
เอง
อ
ธรรมชาตินะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ดี
ปฏิกิริยาต่อผมน้อยกว่าใช่ไหมครับ
เออ
กว่า
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะถนอมเส้นผม
เออ
ใช่
และจำเป็นต้องทำบ่อยๆราคา
อืม
อืม
ก็แพงขึ้น
ครับ
อืมมันจะเป็นความ
เป็นอย่างนั้นนี่เอง
ความสวยความงามระยะยาว
ก็ต้องดูแลกันหน่อย
อาจารย์ถามถามต่อจากน้องคนนี้นะ
เชิญครับ
ฮะ
สมมุติว่าเราผมเสียมากๆเนี่ย การตัดผมเป็นทางแก้ปัญหาไหมคะ ตัดมันทิ้งเลย
ให้ขึ้นใหม่ รอผมใหม่ขึ้นมา
มันก็ช่วยได้แค่ตัดผมที่เสีย แต่ระหว่างนั้นถ้าหากว่าเราดูแลไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่
มันเสียอีก
มันก็เสียอีกอยู่ดีใช
ก็ต้องตัดไปเรื่อยๆแหละอื
อ
่
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็น
ืม
step step ของมันเอง ซึ่งเราจะต้อง
ค่ะ
รู้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการใช้บำแชมพู
อา
ครับ
conditioner
ครับ
อืม
หรือการบำรุงผมในชีวิตประจำวันสำหรับผมทำสีเนี่ยเรา
ครับ
อืม
อะไรจะเอาอะไรมาเป็นตัวช่วยเขาบ้าง
ครับ
อื
เพื่อให้ช่วยเส้นผมทั้งเส้นผมและหนัง
ม
ครับ
ศีรษะไปในเวลาเดียวกัน
อืม ตรงหนังศีรษะเนี่ย
เออ
ใช่
สำคัญมาก
การเลือกผลิตภัณฑ์สำคัญมาก
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับมาคำถามต่อไปครับอาจารย์ครับ ตอนที่ทำสีผมรู้สึกว่าหนังศีรษะคันมากนะครับแต่ก็ยังอยากทำสีผมอยู่
อืม
อาจารย์มีวิธีแนะนำการเตรียมหนังศีรษะและแก้ไขอย่างไรบ้าง
เมื่อกี้อะคล้ายๆตอบที่ตอบไปแล้วเมื่อ
เป๊ะเลย
<laughs>
กี้คือใช่
เป๊ะเลยใช่ไหมโอเค
คือต้องเว้นการแต้มสีผมให้เว้นไม่ให้โดนหนังศีรษะ
ค่ะ
อืม
เว้นขึ้นมาสักนิดนึงหรือแค่ใกล้ๆชิดๆหน่อยก็ได้แต่อย่าไม่เอาสีไปละเลงที่หนังศีรษะเลย
ครับ ครับ
อันนี้หนึ่ง
อืม
แล้วก็สองใช้วิธีการเคลือบแว็กซ์สีแทน
ครับผม
อืม
หรือหรือใช้แชมพูเติมสีผม
ครับ
แชมพูเติมสีผม
สมัยนี้เขามีแต่มีนานแล้วนะคุณมด
เหรอฮะ หาซื้อได้ทั่วไปไหมครับ
เป็นแชมพู หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายขายอุปกรณ์เสริมสวย
อืมครับ ครับ
อืม
เป็นแชมพูที่ทำเม็ดสีออกมาเลย
ครับ
ค่ะ
เห็นเลยที่ขวดแชมพูว่าเป็นแชมพูที่เป็นสีสระแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกออกได้
ค่ะ
ครับ
อา
แต่มีเม็ดสีอยู่ด้วย
อ๋อ
ก็ต้องเป็นเม็ดสีที่ตรงกับสีผมที่เราใช้
ใช่ หรือใกล้เคียงที่สุด
โอเค
ค่ะ
ครับ
พอสระผมเสร็จสีก็จะสดขึ้น
อืม
อืมเออมันก็
อ่าครับ
work นะ
อืมครับ
อ่าฮะใช่ใช่
อาจารย์ขา มดถามต่อเนื่องจาก จากน้องท่านเนี้ยนะคะว่า
ครับ
คือตอนที่เขามีความระคายเคืองหนังศีรษะอยู่ แต่มดมั่นใจว่าคนทำสีผมอะต้องเป็นคนทำผม
อืม
ใช่
ตอนเช้ามา dry
อืมครับ
ไออาการ dry หรืออาการอย่างเงี้ยมันจะยิ่งไปกระตุ้นให้ ให้หนังศีรษะมันยิ่งไปกันใหญ่ไหมคะอาจารย์ คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอาการอักเสบเราควรจะหยุด
อยู่แล้วนะใช่
หยุดไดร์ผมไหมหรือยังไง
อ่าถ้าหากว่าเลี่ยงได้ก็ดีแต่ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้อง
ครับ
dry อาจจะใช้ลมที่ร้อนน้อยลง
ค่ะ
ครับ
อ๋
อืม
เลี่ยงอาการจ่อ
อ
ครับ
โดยตรงห่างๆเล็กน้อย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างก็อย่างที่บอกอะคนบางคนสวยไม่เต็มไม่
ไม่
อืม
ได้ไม่ยอมอย่าง
ยอมนะ
ต้องจัดเต็มเสมอ
เงี้ย ใช่อาชีพของเขาอาจจะเป็นสิ่งที่บังคับว่า
ค่ะ
ครับ
ผมเขาต้องสวย
ครับ
มันก็จำเป็นอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่เข้าไปเพื่อเคลือบและปกป้องเส้นผมจากความร้อน
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ช่วยเพิ่มประกายความเงางามของสีผมและในขณะเดียวกันก็ช่วยรักษาสีให้อยู่คงทนได้อีกด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งสมัยนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
อืม
เราก็ต้องเลือกใช้ดูว่าอย่างไหนที่เหมาะสมและปลอดภัยและเหมาะสมกับเส้นผมของเราจริงๆ
จริงๆต้องดูแลสุขภาพก่อนเนาะ
อืม ใช่
แต่พูดอย่างนี้พูดง่ายอะพี่ตั้ม
ใช่
จิตใจผู้หญิงอะ
บางทีก็เผลอไงครับ
พอถึงเวลาทำจริงๆมันก็
พอถึงเวลาสวยสู้ตายนะ
ใช่
ลืมไอ้ขั้นตอนในการดูแลและบำรุงบางครั้งก็ลืม
เออ
ใช่ ที่สำคัญ
เออ
แต่อีตอนสวยเนี่ยสวยสู้ตาย
ต้องดูแลต่อเนื่อง
สวยสู้ตายจริงๆ
จริงๆอย่างที่คุณมดว่า
<laughs> เต็มที่ทุก
อ๋อ
ค่ะครับเพราะ
วัน
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นสมาคุณผู้ชมที่ที่มีความรู้แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะให้
ครับ
เส้นผมอยู่กับหนังศีรษะ
นานๆทนๆสวยๆครับ
นานๆไปจนไปจนชรานะ ก็ต้องเริ่มดูแลกัน
ต้องดูแล
ใช่
บ้าง ถ้าไม่งั้นเราอาจจะสวยได้ในเวลาไม่นานนัก
เออ
แล้วพออายุยังไม่ทันเยอะเลยสัก
อืม
ครับ
สี่สิบ ปรากฏว่าผมร่วงหัวล้าน
ครับ
อ
แย่เลย
ตอนนี้
ืม
ทีนี้แย่
ตอนนี้จะไม่ได้ทำสวยแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาละค่ะคำถามข้อต่อไปค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับผม
ปกติเป็นคนสระผมทุกวันค่ะอาจารย์แต่พอไปทำสีผมมาเพียงสองอาทิตย์รู้สึกว่าสีผมเนี่ยซีดลงเร็วมาก
ครับ ฮะ
มันเกิดจากการที่เราสระผมบ่อยเกินไปไหมคะถ้าใช่ระยะเวลาที่พอดีควรเป็นเท่าไหร่คะอาจารย์
อืม อืม ครับ
แน่นอนอย่างที่บอกว่าการสระผมก็คือการชะล้าง ซึ่งสีผมก็จะหลุดไปเร็วแน่นอนก็จะต้องเปลี่ยนมาใช้แชมพูสำหรับสระสระผมทำสีโดยเฉพาะก็จะช่วย
ค่ะ อืม
ครับ
ล้างสีผมออกไปได้น้อย
ถ้ายังอยากสระทุกวันนะ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะให้เปลี่ยนมาใช้แชมพู
ครับแต่การ การสระผมก็ไม่จำเป็นต้องสระทุกวัน ซึ่งถ้าหากว่าไปหาคลินิกที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเส้นผม
อืม
ครับ
เขาก็จะบอกเลยว่าการสระผมทุกวันไม่ใช่เรื่องที่ดี
ค่ะ
อื
อืม
ม
แม้ว่าเราจะเลือกแชมพูอ่อนโยนแล้วเหรอคะอาจารย์คือมันจะมีสูตรเดี๋ยวนี้นะพี่ตั้ม
ครับ
สูตรสระทุกวันสระบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นปุ๊บก็หยิบมาแล้วใช้ตามนั้นเลย
แต่มันสำหรับผมทำสีหรือไม่
เอ
อืม
ผมทำสีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่ารักษาสีอย่างเดียวนะ
อ
ครับ
แต่มันอ่อนโยนต่อเส้นผมและหนังศีรษะด้วยในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือพฤติการในการพฤติกรรมในการสระผม
ขยี้ขยี้เนอะ
อืม
ต้องไม่เกาฮะ
อืม
โอ้ยบางคนติด
อุ๊ยตายผมชอบเลย
อันนี้คือ
บางคนติด
เออ
อันนี้แหละคือสิ่งที่คนทั่วๆไปไม่ทราบเยอะมากจริงๆ
ครับ
อ้อ
รวมถึงช่างช่างทำผม
ครับ ครับ
โอ้บางคนติด
ด้วย
เพราะตามความเข้าใจทั่วไปนึกว่ามันคือ
ต้องไปล้างให้เขาเกา
เด็กคนนี้สระผมเก่งมากเลยเกา
ทำความสะอาด
กะใช
มันมาก ถ้าถ้าไม่ได้เด็กคนนี้สระร้าน
อื่ม
ฉันต้องไปสระผมร้านนี้
ไม่เอา เออ
อืม
ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด แล้วมันทำร้ายหนังศีรษะอย่างรุนแรง
ครับ ครับ ครับ
เออ
เพราะจะทำให้หนังศีรษะเกิดแผลถลอกและระคายเคือง
อ
ครับ
อักเสบืได้
ม
ซึ่งก็จะทำให้เกา พอเกาก็จะไม่มีวันเลิกอักเสบ
คือไม่ควรเกาแต่อาจจะนวดนวดได้เออ
จะเกาตลอดชีวิตต้องใช้
เออ
ไม่เหมือนกัน
วิธีใช้เปลี่ยนเป็นอุ้งนิ้วแล้วนวด
อ๋
ใช่นวดเบาๆดีกว่า
นวดหนังศีรษะ
อใช้แบบอย่างนี้แทน
ใช่ใช่แทนครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะทำให้หนังศีรษะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นตามไปด้วยครับ
ค่ะ
ได้ครับ ครับ ยังมีคำถามอีกเยอะเลยครับอาจารย์ ขออนุญาตไปคำถามต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
การทำสีผมปิดผมขาวที่ต้องทำบ่อยๆ
อืม
บางคนเขาทำเป็นอาชีพเลยเนี่ยนะครับ
ฮะ
ส่ง จะส่งผลเสียต่อผมเร็วหรือว่าแตกต่างกับการทำสีผมปกติหรือเปล่าครับ
ผมเองอะต้องบอกเลยว่าผมมาเป็นกรรมพันธุ์ และผมมีผมขาวตั้งแต่ยังอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง
อืม
ครับ
อาจารย์โตเร็วค่ะ
<laughs> ผมขาวแล้วแล้วเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไปรอตัดผมมาแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
อืม
นั่งแหวกผมเล่นปรากฏเห็นผมขาวเต็มเลยข้างใน
อืมครับ
ตอนแรกถอนเส้นเดียวหมดก็มีนะ
ครับ
<laughs>
ถอนเส้นเดียวเริ่มสนุกเอ้ยไม่ได้ละถ้าถอนหมดเนี่ยครึ่งครึ่งศีรษะ
อืม ครับ อา อา
อ่า
ต้องหยุด
ก็
เดี๋ยวนี้ก็เป็นสไตล์นะครับ เท่ออก
ไฮไลท์ไฮไลท์
ก็ก็
<laughs>
ไปบางเส้น
ก็ก็ก็โกรกสีผมตั้งแต่ยังอยู่มหาวิทยาลัยมา ยี่สิบ กว่าปี
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาคือผมกระด้างมาก
อื
ครับผม
ม
แต่มองไม่ค่อยออกเพราะทำสีดำ
แล้วเราต้องดูแลยังไงคะอาจารย์
อืม
อ่าก็อย่างที่บอกฮะว่าต้องใช้แชมพูที่อ่อนโยนทั้งต่อเส้นผมและหนัง
อืม
อืม
ศีรษะอ่านะฮะอันดับแรกต้องใช้
ครับ
conditioner ช่วยด้วยเพราะ
ครับ
อืม
conditioner เนี่ยจะเข้าไปช่วยปรับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะ
ครับ
ให้ชุ่มชื้นมีสปริงและมีความยืดหยุ่นผมก็จะมีความยืดหยุ่น
ต้องใช้ทุกครั้งหลังสระไหมคะ conditioner
ควรจะครับ
ควรจะ
อืมเรียกว่าจำเป็นเลยนะครับ
ควรจะ มันก็คือเหมือนมอยส์เจอไรเซอร์ชนิดหนึ่ง
ครับ
อ่า
ครับ
เลยอ่ะ
เหมือนเราทาโลชั่นน่ะ
อืม
อ่าถูกครับมันก็คือมอยส์เจอไรเซอร์สำหรับเส้นผมคืออาหารผมด้วยนั่นเอง
อ่า ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเข้าไปช่วยปิดเกล็ดผมซึ่งจะไปช่วยป้องกันมลภาวะและแสงแดดได้
ค่ะ
ครับ
ฮะครับก็จะช่วยถนอมเส้นผมให้ค่อยๆแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
อืม
ฟื้นฟู
ครับ
อืม
ได้ได้เร็วขึ้นแต่อาจจะไม่พอนะสำหรับคนที่โกรกมาเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ
ครับ
แล้วต้องโกรกผมตลอดเพื่อปิดผมขาว
อ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากแล้วจะมักจะไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก
ืม
อืม
เออมันก็มาใหม่ละ
โคนผมมันก็ขาวขึ้นอีกแล้วแล้ว
ใช่ผมขึ้น
เครียด
มันก็จะเห็นชัดมากตรงรอยแสก
เร็วไง อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดำ
ยิ่งยิ่งสระเยอะก็ยิ่งขึ้นเร็ว
อ่าใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องยิ่งบำรุงมาก
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมากขึ้นกว่าการกรบผมสีอีกนะ
เออ เพราะว่ามันทำบ่อย
เพราะว่าโคนผมขาวแล้วมันทนไม่ได้
เห็นเห็น
<chuckles>
เห็นมันเห็นเร็วมันเห็นเร็ว
อ่าใช่มันทนไม่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องทำบ่อยมากเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการบำรุงผมอย่างเข้มข้นโดยการใช้ซีรั่มต่าง
อืม อ
อืม
ๆเคลือบเส้นผมหลังจากที่สระผมเสร็จแล้วใช้คอนใช้ conditioner เสร็จแล้วก็ใช้ซีรั่มเคลือบเส้นผมใช่
ืม ค่ะ ซีรั่มทับลงไป
ครับ
ฮะ
ค่ะ
เทคนิคเยอะแยะ ได้ความรู้เยอะแยะเลยคุณ
ค่ะ
ฮะ
มดครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าความรู้เนี่ยเต็มเปี่ยมเลยนะคะโอ้โห
ครับผม
ถ้าเกิดดูเทปนี้แล้วเนี่ยจะต้องได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมเยอะแยะเลยนะนะ
ครับ
ครับ
คะพี่ตั้มวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขุนค่ะอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขุนครับ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกันในช่วงของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม